ซันจากบล็อกของอาทิตย์นะครับ ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ วันนี้เอา Leica มา ถ่ายเบื้องหลังของ Miss Grand นะครับ นี่ เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยครับ
เนี่ยจะต้องบอกพี่ซันก่อน คือวันนี้เดี๋ยวจะพาไป novotel บางนา เพราะว่าพี่บิ่มเขาให้พี่ซันไปถ่าย
บิ มเพื่อนพี่อะนะ
ใช่ใช่เขาให้พี่ซันเนี่ยไปดู แต่งหน้ากันอะ
อ๋อ
ถ่ายรูปในงานเออเหมือน
จะเอารูปมันจะเอารูป
behind the scene ของอีเวนต์ตรงนั้นแต่ก็รูปแนวพี่ซันอะ
อืมอืม อืม นี่7:30อ่ะ ไปบางนา
ถึงนู่น 9 โมงแหละ
ฮะ
ถึงนู่น9 โมงได้ไหมอะ
ได้ ถ้ารถไม่ติด
เนี่ยเดี๋ยว เออ
มาถ่ายงานให้มิสแกรนด์นะครับ
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์
ที่ห้อง
ล้านนา
อยู่ที่ไหน
งานประกวด กดผิดที่ <laughs> มิสแกรนด์
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
อ้าว
อ้าว
ว่าจัดที่ไหน
ปอ
มี novotel แถวนี้อีกไหมครับ
โนโวเทลสุวรรณภูมิ
อ๋อ <laughs> โอ้ย
ได้คอนเทนต์แหละ
สุดยอดเลยอ่ะ ได้คอนเทนต์ฮัลโหล กูไปผิดโรงแรม
ไปที่ไหนมาวะมึง
ก็ไปบางนาที่
กูสาห์บอกว่าสุวรรณภูมิ <laughs> กูสาห์ย้ำว่าสุวรรณภูมิ
เอ
นี่กำลังจะเริ่มแล้วเนี่ยมาพอดีเลย
อเนี่ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวกู
เอาเลยลุยเลยลุยเลย
บอกมันใช้ไม้ไม่ได้ไม้ สำหรับวันนี้นะครับก็มาเก็บภาพเบื้องหลังนะครับ การเก็บตัวของ Miss Grand Thailand 2020 นะครับ ซึ่งอยู่ในห้องที่มีผู้หญิง 77 คนจากทั่วประเทศนะครับตอนช่วงที่ไปเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เขากำลังแต่งหน้ากันอยู่นะครับ ความยากมันก็ของมันก็คือแสงก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ การที่เราใช้ ISO 400 มันก็เลยจะต้องใช้ speed ที่ไม่ได้เร็วมากนะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะใช้ shutter speed 1:500 เป็นอย่างน้อยอ่ะที่สุดที่จะแบบทนได้ก็คือ 1:250 เพราะฉะนั้นแบบ 1:60 นี่ยากมาก วิธีการคือมันต้องแบบ follow subject อ่ะเราต้องรอจังหวะที่เขานิ่งที่สุดจริงๆอ่ะเป็นเสี้ยววินาทีอ่ะ สมมุติว่าเขาแต่งหน้าใช่ไหมมันจะต้องมีจังหวะ ของคนที่แบบแต่งแล้วค้างไว้นิดนึงอ่ะเราค่อยกดจังหวะนั้น
อยู่ที่ไฮไลท์นะคะ ทีนี้ใต้ตาก็เป็นส่วนที่เราจะต้องให้ความสำคัญใต้ตาต้อง bright สว่าง
ถ้าถ่าย street อ่ะมันจะต้องแบบเหมือนเอาท่าทางแปลกเป็น gesture ที่แปลกแต่เนี้ยเราต้องการ gesture ที่เขาดูสวยที่สุด
ส่วนที่เป็น T-zone กับส่วนที่คือหน้าผาก จมูกแล้วก็คางและส่วนนี้ก็คือ
ดูเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ composition
เหนือริมฝีปากบนแต่ส่วนใต้ตาเนี่ยก็เป็นส่วนที่เรามองข้ามไม่ได้นะคะ
น่าสนใจที่สุด
ตอนนี้
การที่
นะคะ
subject ทั้งหมดเนี่ยถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบจากการนั่งนะครับ มันทำให้เราสามารถ compose ง่าย การ framing ด้วยตาค่อนข้างสำคัญ พอเราถ่ายด้วยเลนส์ระยะที่เราถ่ายบ่อยๆ เราก็จะรู้ว่าภาพมันจะเป็นยังไง แล้วพอเราเห็นจังหวะที่ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถยกปุ๊บได้เลยนะครับ
จมูกไม่เอียง
อันเนี้ยจะรู้สึกว่ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะทำอะไรที่แปลก เช่นหันมาเลยเนี่ยมันจะโดดเด่นออกมาทันที เพราะว่า background ทั้งหมดเป็นผมสีดำหมดเลย แล้วก็มีน้องคนนี้โดดออกมาอย่างเดียวอันนี้คือความตั้งใจ ส่วนอีกรูปหนึ่งอันเนี้ยคืออันเนี้ยที่พยายามวางแผน เราอ่ะจะนับตั้งแต่ต้นทางมาแล้ว พอเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะส่งเท้าค่ำให้ดูนะจากแถวหน้าส่งต่อกันมาเราก็จะเล็งแล้วเราก็จะมาดูว่าตรงพื้นที่ไหนที่ผู้หญิงคนนั้นดูน่าสนใจและแสงมันกำลังสวยเราก็ยืนรอตรงนั้นเลยครับ ส่วนรูปนี้ มันมี layer ที่น่าสนใจอยู่ตรงนั้น แต่เราอ่ะอยากให้เขาจ้องมองเรา คือมันจะเป็นเสี้ยวเวลาที่อยากให้เขาหันมามอง ทีนี้ถ้าเราอยากให้เขาหันมามองอ่ะเราก็เหมือนหันไปมองเขานิดนึงอ่ะมันก็จะเป็นจังหวะที่เขาคิดว่าเราจะถ่ายเขาอ่ะแต่เขายังต้องทำกิจกรรมอยู่ เขาก็จะหันมามองเราเราก็ตึ๊บเลย
ก็คางและส่วนนี้ก็คือที่ตรงเหนือริมฝีปากบนแต่ส่วนใต้ตาเนี่ยก็เป็นส่วนที่เรามองข้ามไม่ได้นะคะ ตอนนี้พี่ก็ใช้แป้งเดิมนะคะ
คือทำมาจากข้าวนะครับ ไม่มีทัลคัม ไม่มีพาราเบนนะพวกซิลิโคนเนี่ยแล้วก็พวกแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะเลี่ยงที่จะใส่
สิ่งที่เราอยากจะได้คือเราอยากให้เขาไม่รู้ตัว ซึ่ง นางงามเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะถูก train มาให้แบบเห็นกล้องปุ๊บ
ป้องกันน้ำได้
ต้องหันมายิ้ม เราก็ต้องหาวิธียังไงที่มันแบบจะเนียนให้เขาแบบไม่สนใจเราอะไรเงี้ยทำตัวเป็นปกติ รูปก็อยากได้สังขารแม่งไม่ได้
ได้ได้หมด
เป็นไงมึง
ถ่ายรูปเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่
ได้รูปดีๆบ้างไหม
ยังไม่รู้เลย กล้องฟิล์มไง
โอเค
เป็นไงมึงวันนี้
ก็โอเคสนุกดีปีที่แล้วมาทำไปรอบหนึ่งแล้ว
เออ
ก็ปีนี้ก็เหมือนปรับปรุงหลายอย่างทำทุกอย่าง
อ่า
complete ขึ้น
อืมอืมอืม
เออเริ่มเจอจุดแล้วที่เหมาะ
เอออันนี้เน้น product อะไรวะ
แป้งข้าวทาหน้าไงที่วันนั้นไปแจกทีมงานไง
อ่าอ่า
ที่ออฟฟิศอะเขาใช้เขาบอกว่ามันคุมมันเออ
อ่าใช่มัน
อ่
คุมมัน
คุมมันดีจริงคุมมันดีจริงถ้า
าอ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้เป็นแป้งฝุ่นกันไม่ค่อยใช้แป้งพับ
เอาแป้งฝุ่นก็พอเพราะว่าเราไม่ได้เน้นแต่งหน้าเยอะมันก็เหมือนเอาแป้งเด็กมาทาแ
อืม อืม
เออ
ต่ว่า
ใช่
เออ
ไม่วอกเออไม่ได้ว่าจะต้องแต่งอะไรเยอะ
ใช่
อ่าอ่า
มึงแค่แบบฟึบเดียวจบแล้วมึงเอาดอได้เลย
อ่าอ่า อ่าดี
ประมาณนั้น
ดีดี
ก็
กูหมดแรงแล้วเฮีย <laughs> เหนื่อยสัตว์
มึงก็ควรหมดอ่ะไปผิดที่
ไปผิดที่ โคตรเฮียเลยอ่ะ
โอเคถือว่าทันเพราะว่า
เออ เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เวลามันยืดหยุ่นได้
โอ้โหนี่ถ่ายไป5 ม้วนแล้ว
ห้าโมงเลยวันนี้ใช้ฟิล์มอะไรครับ
ห้าคูณสามหก
โกดักพอท่าเฮ้ยเมื่อกี้มีน้องถาม
พอถ้า 400เหรอ
เมื่อกี้มีน้องถามนะ
เหรอ
แล้วบอกอุ๊ยไลก้าด้วยนะคะ
อ่าฮะ
เห็นแล้วใจสั่นเลยค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอโอ้พกไลก้าแล้วสาวๆชอบนี่เองกูต้องซื้อบ้างแล้ว
เออเออ
อ่ะขอบคุณครับ
โอเคบอก คุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
จะไหว้มันกูทำไมเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกูนัด สีนี้ดี
โอ้